ล่าสุดพี่น้องครับผมน้องต้าวหยองยุคนเดชหรือว่าต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะกับเปิดโตแบรนด์น้ำหอมออกมาแล้วพี่น้องครับ บัตรที่นี่นะฮะซ้อใหญ่ใจดีนั่นก็คือซ้อแอนอรดีพี่น้องครับผมกับโอ้ อุดหนุนน้องชายได้อุดหนุนน้องชายบ่ว่าสิเป็นการสร้างทั้งสีแดงและสีดำเพิ่นว่าจังสันนะฮะกินกันในหอมบักคักว่าสันตัว หลังจากต้าวหยองเปิดโตไปพี่น้องครับผมแอนอรดีก็สั่งมาเลยว่าสันตัว อยากอุดหนุนน้องต้าวหยอง และเรื่องเล่าวที่หนุ่มจิระเสเมืองคลิปต่อจากนี้ไปพี่น้องครับ ก็คือมีไมค์พัชรีเข้ามารวมแจมพร้อม เมืองให้ดีเมืองให้จบพี่น้องครับผมว่าไมค์พัชรีเฮ็ดอีหยังกับต้าวหยอง และต่อท้ายช็อตฟิลบักคักตัว <laughs> พี่น้องครับ ในคลิปนี้นะฮะ
คุณเป็นซีอีโอเหรอคะ
บอกซีโอ
คือ
จงตา จงตาไม่ไม่น้องนะเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เจ็ดแปดเก้า
เขาขายของอยู่เขานับ
อะไรก็ขายแต่ของ
พ่อค้าขายของอยู่ ขอร้อง
สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสอง
พูดถูกป่ะนี่
พี่แอนเหมา น้ำหอม แบรนด์ T A R T R B ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ไม่เมื่อกี้ก็คือน้องน้องให้ตัวเทศมาอยู่แล้ว แต่ว่า
ครับ
พอพอมาวันนี้ก็คืออุดหนุนไงแล้วก็อยากให้ทุกคน
ได้คลิปสิบกว่า
เผื่อเผื่อว่าทุกคนเอาไปใช้ แต่หนู
ฉีดครั้งแรกหอมชื่นใจ
ชอบอ่ะ
ฉีดครั้งต่อไป
เป็นยัง
หอมขึ้นตา
สอนเลยขอได้คลิป
ตอนนี้มีสองกลิ่น
ใช่
แล้วก็มีกลิ่นที่สามที่กำลังแบบ มีอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่ก็คือ
เร็ว
ไม่ว่าอันกินนี่กูว่าจะไปหาของอื่นกูหาที่ตัวกูก็ได้
เดี๋ยวอัน
อันนี้พี่แอนเหมานะครับ
เออทำไมยังใหม่ไม่ทำน้ำหอมมาขายวะ
พี่แอนโอ้ยอย่ามา
กินตัวเอง
ขายว่าได้
เอาแรง
อุปาก
หาได้ผู้เดียวก็ผู้
ไม่ใช่
ว่าได้พ่อ
แต่ก่อนนี่คือไม่ไหวนะพ่อ
ตะกร้าไปขายหนายวิธีชูมือชูมือตอนเตะละ
เดิน
ก็เบิร์ดชูมือ
ยัง
ใช่ไหม
ตอนนี้
อย่างเมื่อกี้ก็คือแบบก็มีขายแบบว่า
ให้ดู
แต่แต่มันกลิ่นที่
ดีแล้ว
กินที่แบบ กินมันอินเตอร์แหมหยองมันขายได้ แล้วราคามันแค่
ก็เหมือนน้ำหอมบาง
ราคาเท่าไหร่
ได้กี่ทำงาน
ราคาสี่เก้าเก้าครับแต่ถ้าปกติก็ห้าเก้าเก้า
กองพิสูจน์
ราคาหลักร้อย
โอ้
หยอง
นี่ลำบากกันที่มัน
ไม่
เป็นมันเป็นคนซื้อกับหมอ
ไอไอ ไอคอร้องอีหลี
หมออยู่น้ำจิ้มจีจีไฟจีไหนจี
มันจะ แอนบอกไม่พัชรีได้บอก
หยอง
คือขอร้องหน่อยมันจะเสียแบรนด์เขา
เออ
เท่าไดก็
เออไม่ได้หมายว่าวางเลย
มัน
เออ
พี่ก็จำไม่ได้หกสิบเอ็ด
เอาสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
หรือเปล่าเออหกสิบเอ็ด
หกสิบสามค่ะลูก
เขาตกลงเขาตกลงราคากันบ่ท่านใด
เอาไปเอาไปของของแถมไป
ปีโป้
พี่
พ่อรอจบคลิป
เมื่อกี้หน่อยเป็ดพ้อยแต่เนาะ
พอข่อยมายัง
บอก
ว้าย
อย่าหายว่าแม้แต่ใหม่เองเขาก็ยังใช้คนเดียวเนี่ยเขาจะใช้
เออ
ไม่
ภายในสองวันเขาจะใช้ให้หมดนี่
ปกติอะก็คือว่าพี่อะเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมแบบหลายกลิ่นพี่จะ
เอาเอาโซดาตัวนะ
เอาเจ้าอย่างจ้า
พี่จะไม่ได้จำกัดแบบว่ากลิ่นเดียวอะไรเงี้ย
เพราะพ่อสุดาพอออกจากน้ำหอมไปเจอ
แต่ว่าพี่จะฉีดบ่อย
เรียนอยู่อัน
ถ้าเขาจะเพี้ยน
เพราะว่า
สู้ก็ได้
ขวด
ลงเวทีมา ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เอาไว้เจ้ากับพ่อ
เอามาพอ
พี่จะลงมาเปลี่ยนชุดแล้วพี่ก็จะฉีดอีก
พ่อเจ้าเปล่าแล้ว
แล้วก็ก่อนที่จะไปแบบพบปะอะไรเงี้ย พี่ก็จะฉีดอีก แต่ว่ากลิ่นเนี้ยสำหรับแบบ
โดนโดนพ่อกันเทือได้หน่อย
ผู้หญิงเลยค่ะ
บ่แมนโดนๆจ้า
เนี่ยที่จริงแล้ว
แต่ว่าสำหรับ
เอาไหม
สาวๆที่
ปีหนึ่งบ่รู้ว่ากี่
ที่อาจจะ
สิ่งที่พ่อปรารถนาเนี่ย
ปีหรอก
ไม่มั่นใจเนาะอาจจะยัง
ก็คือแบบว่าอยากเจอลูกเจอ
อาจจะยังไม่เออ
สร้างความมั่นใจครับตัวเอง
เอาง่ายๆว่า
แม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ความมั่นใจสำหรับตัว
เด็กหน่อยเขาก็มีความเห็นเนาะ
แม่
เองแต่
แล้วเขาก็
แม่
ว่าคืออาจจะอยากฝากอ่าซื้อฝากแฟนอะเป็นของขวัญอะไรให้แฟนอะ
คือคือคือสมัยแบบว่าเด็กหน่อยมัน เห็นงานยังเอาตัวบรอดพ่อกับบ่อยากเห็นมันเป็นแบบซีเนาะความหมายพ่อ
หนูแนะนำเลยจริงๆคือกลิ่นผู้ชายคือมันเลิศเลิศจริง
แม่
เอาผมไปลอง
แต่ว่า
คือทุกคนทุกคน
ทุกคนเลยในวง
ๆ ใช่ไหม
เออเป็นแบบว่า
ผู้หญิง
เขาว่าไง
มันสามารถว่า
ส่วนมาก สีดำ
ใช่ไหมเออพี่ก็ชอบสีดำ
สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแล้วอย่างเงี้ย
จ้า
สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแล้วพ่อสามารถที่จะคุยพ่อสามารถที่จะโอ้อวดกับ
เขาชอบสีดำเพราะว่า เนี่ย ไม่มันมันแล้วแต่ความชอบแต่คือ ลองดูก่อน ลองดูก่อน
ไปพ่อใคร
แม่
ชื่อใครเอ่ยถึงลูกขึ้นมา
ไม่แน่อาจจะซื้อ
เพื่อน
พ่อสามารถที่จะเออเบาต่อได้ทั้ง
บอสแคร์แล้วก็แถมแถมนี้ก็ได้
นี่
สี่
ฝากแชมพูด้วย
ไม่บอกแค่ผมว่าใส่อยู่ด้วยตอนชั่วโมงในห้องน้ำ
เออ
หมายเด็ก
พุ่น
ไม่พี่จะบอกว่าอีแบบถ้าใครผมร่วงมันมันช่วยได้จริงๆ
หน่อยตอนที่ว่ามาอาศัยลูกพ่อหรือว่าพ่อยืมมาเด็กหน่อยอยู่วงนั้นวงนี้ ตู่ก็ยังเอาตู่บ่รอดอยู่แต่ว่า
เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก
น่าจะอยากให้หัวปั๊มใหญ่กว่านี้
พวกนั้นสิแบบกินเหล้าเป็นบ้า
ใช่ไหมครับ
ว่าบ่อยากให้
มันบีบยาก
แม่นบ่
แมน
ไม่มันนิดเดียวใช่ไหม
คือเป็นตอนแรกว่า
ใช่
อืม
เออ ต้องหัวปั๊มใหญ่กว่านี้นะคะพี่อะไรเงี้ยเออแต่พี่ชอบกลิ่น
สูบ่มีหยังเลยแต่ว่าสูบ่เอาอีหยังเลย จนแบบว่าจน
ผู้ชาย
ถ้าเจ้าแบบนี้ข่อยบ่มีเลยที่เป็นสังคม
และอีกกลิ่นหนึ่งที่ที่จะมาคือเป็นเป็นแบบแนวไหนคะผู้หญิงหรือกลางๆหรือหรือแบบยูนิเซ็ก
นั่นแหละก็สุดเลย ว่า เออ คุณคุณ
ก็ตอนนี้ก็คือรอเขาทำตัว
มาเจอพ่อก่อนไหม
test มาให้มาให้ลอง
อ๋อให้ให้ลองก่อน
สร้างอะไรก่อนไหม
ใช่
แม่น
เออ
แต่ตอนนี้คือมีสองกลิ่น
คือคือ
ใช่ค่ะ
แมนครับ
อัน
อ่ะ
ยังสั่งได้ไหมที่ไหนเพจไหน
เขามาหามันเสียแต่เพิ่นนั่น
ตอนนี้เอ่อในในเพจ
หักเอื้อยแต่แบบเครียดคือ
ในเพจอ่ะตะน้ำหอมเต้าหยอง
สินะตัวใจได้ตอน
ครับ
ทีอาร์
นั้นเครียด
บี แล้วก็จะมีเอ่อในเพจใน TikTok ผมเลยที่ผม
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขามาถือกันเพราะว่า เด็กหน่อย
ครับ
จะปักตะกร้าไว้
เขาโตขึ้น
พอเขา
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือปิดตะกร้าสีดำไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง
รู้สึกว่าเออความสิ่งที่เราสิ่งที่เรามอบให้เขา
รอเขาไปปรับปรุง
และทำให้เขาแบบว่าเออ
รอเขาไปปรับปรุงแก้สติกเกอร์แก้อะไรเพราะว่าสี
สามารถยืนด้วย
ทำไม
ยืนด้วยความ
อ่ะ
สีดำมันเขาเขาเคลือบสติกเกอร์มาแล้ว
ความ เอาเรียกอะไรล่ะ ไม่ใช่ว่าต้อง
มันปิดมันไม่แน่น
อ๋
ไปพึ่งอย่างอื่น
คือบางบางบางขวดอ่ะ
อ
แม่นที่
เออ
มันจะระเหยแต่
จริงอะ
ครับ
ว่า
สู้เนี่ยมันมีความสามารถแต่จะมาเอาพวกเดียวใหญ่บ่
ไอ้ที่มันชำรุดอ่ะสามารถเอามาเปลี่ยนได้
อ๋อสามารถส่งคืนเปลี่ยนได้นะคะ
ได้ แต่ว่าดูอะพูดหน่อย
ใช่
แต่ว่า
เข้าใจตอนแรก
เอ่อมันมันมันเป็นเฉพาะแบบส
เพราะอย่างเพราะตอนนั้นว่าถามว่า สู้กับใหญ่กว่าหลายบ่สู้กับใหญ่แค่เจ็ดแปดปี
สติกเกอร์ หรือว่าเป็นตัวจุกใช่ไหมคะ
แต่กลิ่นกลิ่น
ใช่ครับตัวจุก
ที่ปิด
มันก็คือมาตรฐานอยู่แล้ว
กลิ่นก็ยังปกติค่ะใช่
ก็คือ เราแบ่งคือเราธุรกิจเนาะ
อันนี้ปกติเราขาย
แม่ทำกับธุรกิจ
ดื่มได้กินได้
เท่าไหร่
ปกติขายห้าเก้าเก้าครับแต่
เที่ยวได้แต่คำว่าเที่ยว
ค่ะ
ถ้าแต่ถ้าผมไลฟ์สดหรือว่าไปสั่งใน
ดื่มกิน มันเที่ยวในรูปแบบว่าธ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
ุรกิจ
flash
แม่
โปร
sale
เราไม่ได้
เออ
เที่ยว
ธุรกิจ
flash sale
ว่าเพื่อ
นี่เขา
แต่สี่
จะแบบ
เที่ยวนี่
เก้าเก้าอะไรเงี้ย
คือธุรกิจนะ
จากสิบ
อ่า
ที่เขาจะมี
ขวด
connection ต่อไป
ประมาณเก้าพันเก้าร้อยกว่าบาทก็เหลือ
แต่ถ้าคือเรา
แต่อันเนี้ยก็คือ
สี่พัน
จะเที่ยวแบบในความรู้สึกว่า
ว่ามันเป็นมันเป็นหัวน้ำหอมค่ะ ซึ่งมันจะใช้ได้นานมาก
อ่าความความความ
แอลกอฮอล์น้อยมาก
ๆใช่ค่ะ
ความรู้สึกว่าจริงจังจริงใจ
จริง อันนี้คือ
เอาเถอะเอาเถอะ
คือรับรอง เออ โอเค
เอาถั่ว
อ่ะผู้ใดอยากได้ครับไปสั่งใน TikTok ด้วยครับ
ฝากอุดหนุนน้องด้วยค่ะ
เพชรพลอย
นี่แหละอย่างที่หนุ่มจิระบอกไปเลยพี่น้องเนาะเออเป็นการสนับสนุนน้ำหอมน้องต้าวหยองนะฮะแล้วก็ใหม่พัชรีกับมาช็อตฟิลในช่วงท้ายพร้อมพี่น้องครับผมบอกว่าเอาย่ำใดย่ำใดสิเศร้าสักเทือพ่อได้แล้วพ่อได้แล้วสัตัวเพิ่นพากันขายของกันว่ามันยังดอกพี่น้องครับผมเอาไปหาเมืองกันได้นะฮะพี่น้องครับผมสำหรับรายการท็อปไลน์สายเป๋ของเฮานะฮะกับหนุ่มเจียระพี่น้องครับมาเจอมาเจอกันแบบนี้ในทุกๆมื้อนะฮะวันจันทร์ฮอดวันศุกร์แบบสดๆเลย สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับท็อปไลน์ทีวีช่อง PSI เจ็ดสิบแปดแล้วก็ Facebook Fanpage ท็อปไลน์ทีวีและท็อปไลน์แฟนนะครับมื้อนี้หนุ่มเจียระเวลาเมิดเมิดเวลาแล้วนะครับทีมงานของเฮากะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมไปแล้วสวัสดีครับ